เคยได้ยินเรื่องผีดึงขาไหมครับ ในตอนเด็กๆอาจจะมีผู้ใหญ่บางคนชอบขู่เราว่า ตอนนอนระวังนะห่มผ้าให้ดี ไม่งั้นผีจะมาดึงขา แต่ผีดึงขาที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ จะเรียกได้ว่าดึงโหดเหมือนโกรธใครมาครับ
ผีบอกพอดแคสต์
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับรุ่นพี่ของผมที่ทำงานครับ ซึ่งในเรื่องราวของรุ่นพี่คนนี้นี่มีหลายเรื่องมากเลย ผมก็จะทยอยเล่าให้ฟังไปทีละตอนนะครับ กับประสบการณ์ที่แกได้รับมา โดยในตอนนี้แกได้เล่าถึงตอนที่แกได้ไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนั้นแกก็ยังเป็นเรียกว่าวัยรุ่นวัยกระเตาะเลยครับ โดยหลังจากทำการอุปสมบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระพี่เลี้ยงก็ได้พาไปยังกุฏิที่จะใช้ในการจำวัดในช่วงบวชนี้นะครับ โดยกุฏิของวัดนี้มีไม่เยอะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า หลังเท่านั้นเองและลักษณะของวัดนี้เป็นแบบวัดป่าด้วยครับ ก็ทำให้มีลักษณะที่เรียกว่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลาพอสมควรเลย โดยกุฏิที่รุ่นพี่ผมได้เข้าไปอยู่นั้นนะครับ เป็นกุฏิที่ไม่มีใครอยู่ครับ ก็ขึ้นมาก็แปลกๆแล้ว และที่สำคัญก็คือใต้กุฏินั้นนะครับ เป็นที่เก็บของโลงศพที่ใช้แล้วครับ โดยรุ่นพี่ได้บอกกับผมว่าโลงศพเหล่านั้นยังมีรอยคราบน้ำเหลือง หรือคราบต่างๆจากศพติดอยู่เลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่ เวลาไปอยู่ใกล้ๆ แต่ดันต้องไปอยู่ที่กุฏินี้ครับ โดยโลงเหล่านั้นก็อยู่ด้านล่าง โดยมีอยู่ประมาณเกือบสิบโลงแต่เห็นจะได้นะครับ แค่เห็นตรงนี้ก็ชักจะลางไม่ดีแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่มีทางเลือกครับ เพราะทางวัดได้แจ้งไว้ว่ากุฏิอื่นนั้นก็เรียกว่าเต็มไปหมดแล้ว รุ่นพี่ผมก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับ บวชถึงขั้นนี้แล้ว ยังไงก็ต้องไปต่อแล้วครับ ลักษณะของกุฏินี้เป็นกุฏิไม้ยกสูงครับ มีใต้ถุน แล้วก็มีโลงศพที่ใช้แล้วเรียงอยู่ด้านล่างเต็มไปหมดเลยครับ เมื่อขึ้นมาข้างบนลักษณะของผนังก็เรียกว่าเหมือนจะมีแค่สามด้านเท่านั้นเองครับ คือด้านหน้าเปิดกว้าง แล้วก็ข้างในก็ลักษณะเป็นหุบห้องเข้าไปแค่นั้นเอง เรียกว่าโล่งมากครับ ค่อนข้างจะโล่งเอาเสียมากๆเลย ส่วนพื้นกระดานนั้นก็เป็นไม้เก่าครับ และลักษณะของไม้เก่าที่มาลงพื้นกระดานนั้น ก็มีช่องว่าง เรียกว่าอยู่ค่อนข้างมากจนกระทั่งสามารถส่องไปเห็นโลงศพที่อยู่ใต้ถุนได้เลยครับ ซึ่งรุ่นพี่ผมก็เห็นดังนั้นก็ทำใจดีสู้เสือแล้วครับ ไม่มีทางเลือกแล้ว เมื่อตกเย็นทางด้านหลวงพ่อก็ได้นำมุ้งและอุปกรณ์สำคัญต่างๆ ในการจำวัดนำมาให้ครับ หลังจากนั้นพระพี่เลี้ยงก็ได้พาไปทำวัดเย็นนะครับ จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ก็ประมาณได้ทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มแล้ว เนื่องด้วยเป็นวัดป่า สภาพตอนช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย เรียกได้ว่าเหมือนดึกมากแล้วครับ บรรยากาศเงียบสนิท ไม่ค่อยมีลม แทบไม่มีเสียงแมลงหรือเสียงอะไรดังเล็ดลอดออกมาเลยครับ มันเงียบแบบเหมือนวิ่งวิ่งในหูนะครับ รุ่นพี่ผมก็บอกมาประมาณนั้นเลย ซึ่งแค่บรรยากาศนี้ก็ดูเป็นลางไม่ดีแล้วนะครับ รุ่นพี่ผมก็ไม่ช้าครับรีบจัดแจงที่นอนกลางมุ้งกลางแสงเทียนครับเพราะว่าสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าเข้าครับต้องใช้เทียนหรือก็ตะเกียงน้ำมันก๊าซหรือไม่ก็ตะเกียงเจ้าพายุเพื่อให้แสงสว่างอยู่เลยครับรุ่นพี่ผมบอกว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับพยายามข่มตาให้หลับไม่คิดอะไรมากจนกระทั่งเริ่มเคลิ้มหลับไปได้สักพักหนึ่งก็มีความรู้สึกเหมือนมีคนมาจับที่ข้อเท้าครับจับมับเข้าไปจากนั้นก็รู้สึกได้ว่าถูกกระชากดึงฟึบแบบขาหลุดออกไปจากมุ้งเลยครับซึ่งผมก็ได้ถามรุ่นพี่ว่าเอ๊ะอันนี้คือแบบค่อยๆดึงเหรอครับรุ่นพี่ผมบอกว่ามันไม่ใช่ลักษณะของการค่อยๆดึงมันเป็นลักษณะแบบจับมับแล้วก็ดึงทีเดียวพรวดฟึดออกไปเลยครับแล้วผมก็สงสัยว่าโหดึงแรงอย่างนั้นนี่ดึงออกไปประมาณไหนครับประมาณเข่าเหรอครับรุ่นพี่ผมบอกว่าไม่ใช่เข่าสิรู้สึกตัวอีกทีก็คือบริเวณชายมุ้งนะครับอยู่ประมาณตรงคอแล้วครับคือในจังหวะที่ถูกจับแล้วดึงออกไปจากมุ้งในครั้งเดียวนะครับแรงที่ลากและความเร็วนะครับฟึดหนึ่งทั้งลำตัวของรุ่นพี่ผมออกไปจากมุ้งแล้วครับซึ่งก็แบบว่าผมก็ตกใจเลยว่าโอ้โหนี่มันดึงโหดเหมือนโกรธใครมาเลยนะครับพี่รุ่นพี่ผมก็เล่าความรู้สึกตอนนั้นให้ฟังว่านั่นสิเหมือนแบบตกรถไฟเหาะหรือว่าเสียววุบเลยเพราะว่าดึงแรงมากตอนจังหวะนั้นหลวงพี่ผมก็กระเด้งขึ้นมามุ้งมึ้งก็กระเด็นกระดอนออกมาขาดกระจายเลยครับรุ่นพี่ผมก็จะร้องออกมาแต่ก็เหมือนร้องไม่ออกอะครับมันตกกระจายและอั้นอยู่ในอกก็ได้แต่นั่งพยายามตั้งสติอารมณ์ตรงนั้นอยู่ให้ได้ครับถึงแม้เหงื่อจะออกตามตัวนี้พลักพลักไปหมดแล้วนะครับดีว่าที่เทียนนั้นยังติดอยู่นะครับก็พยายามนั่งคิดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆเหมือนมีคนจับขาและตัวถึงได้กระเด็นฟุบออกไปจากมุ้งได้เลยซึ่งตรงนี้ผมก็เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีดึงขามาบ้างนะครับแต่ก็จะเป็นลักษณะของการแบบจับแล้วก็ค่อยดึงออกมาช้าๆอย่างเรื่องนึงนะครับที่ผมได้ยินมาจากหนังสือเล่มนึงเป็นหนังสือเกี่ยวกับคนนึงที่เขาทำงานเกี่ยวกับห้องบันทึกเสียงครับเขาได้บอกว่าเคยนอนค้างห้องบันทึกเสียงกับเพื่อนอีกคนหนึ่งตอนช่วงดึกแล้วเขาก็ได้หันไปดูเพื่อนข้างๆที่นอนข้างๆด้วยกันนะครับเห็นว่าเหมือนกำลังถูกลากช้าๆดึงลงมาข้างล่างช้าๆจนกระทั่งตกใจต้องเด้งขึ้นมาว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นผีดึงขานั่นแหละครับจากเรื่องนั้นหรือว่าเรื่องต่างๆที่ผมได้ยินมาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นลักษณะจับและค่อยๆดึงแต่ไม่เคยเจอกรณีที่เรียกว่าดึงกระชากทีเดียวเรียกว่าน่าจะไปเป็นเมตรนะครับน่าจะเมตรกว่าๆเกือบสองเมตรเพราะตัวรุ่นพี่ผมนั้นก็ไม่ได้ตัวเล็กนะครับตัวแกก็ค่อนข้างใหญ่สูงก็จะประมาณเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่การที่ดึงทีเดียวออกไปถึงระดับคอได้นั้นเนี่ยแปลว่าเป็นการดึงลากทีเดียวทะลุเมตรกว่าไปแล้วครับเมตรห้าสิบและเร็วมากด้วยครับเพราะว่ารู้สึกตัวอีกทีบลึดคือคอนี่คืออยู่ชายมุ้งเรียบร้อยอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวก็คือจะลากออกไปจากมุ้งเลยและถ้าเกิดคิดในอีกทางนึงนะครับมันน่ากลัวมากครับเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ากุฏิเนี่ยมันมีแค่ผนังสามด้านไอ้จุดที่ลากลงไปเนี่ยคือหันเท้าออกไปทางด้านด้านที่โล่งๆนะครับถ้าผีตัวนี้นี่ลากต่ออีกนิดนึงนี่คือรุ่นพี่ผมตกจากกุฏิลงมาเลยนะครับซึ่งยังโชคดีว่าไม่ถูกลากตกกุฏิไปซะก่อนนะครับจากที่ฟังตรงนี้นะครับก็ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าอืมเรื่องบางอย่างนี่มันก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบางครั้งเราได้ยินว่าวิญญาณอาจจะเป็นแค่มวล สารเล็กๆที่ไม่มีกำลังหรืออะไร แต่จากการฟังเรื่องราวของรุ่นพี่ผมที่ได้ยินมานี่ผมก็ชักเกรงๆกลัวๆแล้วนะครับว่าเราจะถูกผีแบบว่าลากกระเด็นหรือเหวี่ยงเป็นพายุหมุนหรือเปล่าถ้าเกิดเขาโมโหขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ก็ควรฟังด้วยวิจารณญาณนะครับถึงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงที่เล่ามาจากรุ่นพี่ที่ทำงานของผมเองก็ตามนะครับซึ่งแกไม่ได้โกหกอยู่แล้วครับแกโดนมาจริงๆผมขอแถมนิดนึงนะครับหลังจากคืนนั้นที่ได้ถูกผีลากซะจนเกือบตกกุฏินะครับรุ่นพี่ผมก็ได้ไปบอกพระพี่เลี้ยงนะครับพระพี่เลี้ยงก็ได้บอกว่าไม่ต้องกลัวเอางี้เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยไหว้ขอที่ขอทางเขาหน่อยจะได้อยู่ด้วยกันได้คือลักษณะของพระพี่เลี้ยงนี่ไม่ค่อยตกใจเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเรื่องที่รุ่นพี่ผมโดนเนี่ยคือพระอื่นๆที่มาบวชใหม่เนี่ยก็โดนกันแล้วหรือเปล่าเลยรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องธรรมดามากจากนั้นพระพี่เลี้ยงก็ได้นำรุ่นพี่ผมนะครับไปอ่าเอาดอกไม้ธูปเทียนต่างๆแล้วก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางในกุฏินั้นนะครับพอมาอีกคืนนึงก็ไม่มีปัญหาครับปรากฏว่าไม่มีเหตุการณ์ไม่มีเสียงหรือว่ามีผีมาดึงขารุ่นพี่ผมอีกเลยครับแต่ว่าจะมีช่วงประมาณวันสองวันสุดท้ายนะครับของการบวชนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าเทียนที่ได้จุดอยู่บริเวณข้างๆมุ้งนะครับเกิดละลายแล้วก็ไหลตกลงมาที่พื้นไม้นะครับแล้วมันก็ไส้มันก็ยังติดอยู่ใช่ไหมครับจากนั้นมันก็เริ่มไหม้ไหม้เจาะเข้าไปในตัวเนื้อไม้ในตอนนั้นนะครับคือรุ่นพี่ผมก็บอกว่าไม่รู้สึกตัวแล้วคือยังหลับอยู่เลยแต่อยู่ดีๆก็เหมือนรู้สึกมีคนมาตบที่หัวแล้วบอกว่าตื่นตื่นตื่นพางปลุกไปแล้วก็ตบหัวเปาะเปาะเปาะไปเรื่อยๆนะครับว่าตื่นตื่นเร็วจากนั้นรุ่นพี่ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้กลิ่นไหม้กลิ่นไหม้แบบไหม้เหม็นมากเพราะว่าเป็นไหม้ไม้ไปส่วนหนึ่งแล้วแกก็ตกใจว่าเฮ้ยไฟอะไรข้างๆลุกโชนขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วแกก็เห็นว่าโอ้ยเทียนมันละลายดับตกไปไหม้ไม้แล้วนี่แกก็รีบลุกขึ้นมาดึงมุ้งมาห่างๆแล้วก็รีบเอาผ้ามาสะบัดแล้วเอาน้ำมาราดโชคดีไปครับคือถ้าไม่ได้เขามาเตือนเนี่ยแกก็คงเรียกว่าโดนไฟคอกตายในกุฏินั้นแน่ๆเลยครับตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีตนนั้นที่มาแกล้งรุ่นพี่ผมนะครับแกก็อาจจะไม่ใช่เป็นคนร้ายหรืออะไรนักหนาอาจจะมาทักทายแต่อาจจะหยอกแรงไปนิดนึงหน่อยแต่พอเวลามีภัยเข้ามาหรือว่าเกิดเหตุอันตรายเขากลับมาช่วยนะครับเขามาช่วยรุ่นพี่ผมดีว่าอ่าไฟดับลงเรียบร้อยพระรูปอื่นๆก็วิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็มาช่วยเอาน้ำราดอีกทีนึงก็เกิดเป็นหลุมกลมๆตรงพื้นตรงนั้นเลยเพราะว่าไหม้ไปอยู่เยอะอาจจะเกือบเกือบเมตรได้ก็นับเป็นโชคดีของพี่ผมไปนะครับดังนั้นเรื่องนี้อาจจะสรุปได้ว่าบางครั้งวิญญาณที่เรามองว่าเป็น รูปแบบธาตุที่เหมือนเป็นอากาศเนี่ยครับก็อาจจะมีกำลังมากพอที่จะจับขาคุณแล้วก็ชากลูดเมตรห้าสิบออกมาได้ในเสี้ยววินาทีถ้าเกิดมันได้จังหวะหรือว่าเขามีพลังวิญญาณมากพอนะครับทั้งนี้นะครับก็ไม่ได้ชวนจะให้งมงายขนาดนั้นนะครับโปรดฟังด้วยสติแล้วก็พิจารณาตามเหตุผลด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับและในตอนหน้าผมจะเอาเรื่องอะไรมาเล่านั้นโปรดติดตามในตอนต่อไปครับ
ผีบอก podcast.